นี่ เสร็จแล้วค่ะทุกคน น้ำพริก น้ำพริกลูกยอ น้ำพริกลูกยอนะคะ กินอาหารที่มีไขมันต่ำแล้วก็อาหารที่มีฤทธิ์ร้อนเพื่อช่วยเผาผลาญไขมันนะคะ เราไม่ค่อยได้ใช้พลังงานคือเราไม่ได้ทำงานหนักมากๆนะคะเราไม่ค่อยได้ใช้พลังงาน เราก็ควรที่จะ เลือกกินอาหารที่มี ไขมันต่ำนะคะแต่ ไม่ อดอาหารนะคะเพราะว่าการอดอาหารก็คือการทำให้คอร์ติซอลของเราหลั่งเพราะเราจะเกิดความเครียดถ้าเราอยากจะลดน้ำหนักนะคะให้เราเลือกรับประทานอาหารที่มีไขมันต่ำนะแล้วก็ลดหวานนะคะลดลดความหวานลงแล้วก็ลดแป้งขัดสีลดเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอาหารที่แปรรูปอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็หันมากินอาหารที่ปรุงรสน้อยๆนะคะไม่ต้อง เอ่อผ่านกระบวนการเยอะนะคะส่วนวันนี้ อาหารที่แอนนี่จะกินคู่กันกับน้ำพริกลูกยอก็คือปลาทูทอด นะคะนี่ปลาทูทอด แล้วก็จะมี ข้าวกล้อง